อ้าวขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับ เอ เอฟ ด้วย เอาละฮะ
สวัสดีครับขอเสียงกรี๊ด
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีทุกคนนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับอ่ะพี่จ้อเดี๋ยวผมฝั่งนู้นแล้วกันเนาะ
นอกจาก เอ เอฟแล้วขอเสียงกรี๊ดให้จ้อโต๊ะข่าวบันเทิงหน่อยได้ไหมครับ
ขออนุญาตนะครับ และผมก็มารับหน้าที่
ยังพอมีแฟนอยู่บ้าง
หน้าที่ต่อนะครับผมทอมจากรายการคอคนรักรถนะครับก็
ครับพอดีว่าจ้อเพิ่งมานะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับต้องบอกว่างานนี้มาร่วมใจกันคึกคักนะฮะเพราะว่ารายได้ทั้งหมดเนี่ยเรามอบให้กับมูลนิธิสายใจไทยนะครับใน
ครับ
Love and Share Charity นะครับ
ใช่ ถูกต้องแล้วนะครับ ดังนั้นวันนี้กิจกรรมเราเยอะมากๆเลย ฝั่งนี้พี่จ้อ
มีอะไรครับ
ยังมีอยู่ครับ ช้อนช้อนไข่ดาราใช่ไหมไอ้ช้อนไม่ใช่ช้อนไข่นักข่าว
ช้อน เหรอ ช้อนไข่นักข่าวเขาบอกว่าจะไม่ใช่ดารารางวัลใหญ่นะฮะ
ใช่ครับ นักข่าว ครับ
รางวัลใหญ่ที่เป็นทีวีสามสิบสองนิ้วใช่ไหม
ยังอยู่ครับ
ยังอยู่นะเพราะฉะนั้นทุกท่านสามารถไปร่วมสนุกได้ทางด้านขวาของจ้อกับทอมนี่นะฮะ
ถูกต้องครับผม
ส่วนทางด้านซ้ายนี่ก็มีเรื่องราวของสินค้าของดาราทั้งหลายนะครับรวมทั้งของมูลนิธิด้วยก็มาขายเช่นเดียวกันนะฮะ
ใช่ครับ ถูกต้องแล้วนะครับผม เอาล่ะวันนี้โอ้ต้องบอกว่า เอ เอฟ มากันเยอะมากๆเลยทีเดียวนะฮะเป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม
แต่ละคนวันนี้มาร่วมงานนะครับ ต้องบอกว่าเพื่อสภากาชาดไทยแล้วก็แฟนคลับมากันเยอะมากเลยทีเดียว
ครับเอาเอาน้องปออีกสักครั้งได้ไหมครับกรดไหลย้อนแทบจะหกมาจากข้างบนนะฮะตอนอ้าปาก
ครับผมก็เป็นครั้งแรกที่ได้ร้องกรดไหลย้อนในห้างที่มีคนเยอะๆแบบนี้ครับผม
ครับผม คุณมีท่าด้วยใช่ไหมเมื่อกี้เต้นยังไงฮะถ้าเกิดเต้นกดไหลย้อน
ใช่ครับผม
ไหนพี่เจ้าไม่ทันดูพอดี
นิดนึงใครอยากเห็นตบมือหน่อยแล้ว
ไหนอีกทีสิอีกทีสิ
อ่ะ
ผมอยากเห็นน่ะ
จริงๆอายมากครับผมเขาเรียกว่ากรดไหลย้อ
ผมอยากเห็นพี่จ้อครับพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมีภรรยามีครอบครัวแล้วเนี่ย
โทษนะคะเมื่อกี้น้องปอร้องอยู่ไม่เท่าไหร่ลงไปข้างๆ
ท่าก็ได้
เดี๋ยวนะ
เวทีนี่ทีมลงทีมงานนี่เต้นกันเป็นแถวเลยนะคะ
เหรอฮะ เออกำลังมานะฮะท่านี้นะฮะเออผมชอบผมชอบ
ผมขอผมขออนุญาตพาลูกชายขึ้นมาหน่อยได้ไหมฮะหลายๆท่านอาจจะ
ได้เลยครับพี่จ้อครับ
อาจจะอยากเห็นลูกชายผมนะอ่ะน้องจริงนะฮะเชิญหน่อยฮะกับคุณดาวนะฮะ
อ่าขอเสียงตบมือให้พี่ดาวด้วยกับน้องจริงนะคร
ก็ อ้าวมาพอดีมางานการกุศลนะก็อยากจะ
ับ ครับผม
สวัสดีครับลูก
ขอใหม่
สวัสดีอะไรนะลูกนะอีกทีนึง
อ่าสวัสดีครับลูก
สวัสดีครับทุกท่านขอให้ทุกท่านร่วมทำบุญด้วยนะคะ
อ้าวเป็นไงล่ะ
ผลิตภัณฑ์ผมเป็นไงบ้างใช้ได้ไหม
ใช้ได้เลยคุณปั้นนานไหมครับคนนี้ปั้นนานไหมฮะ
นะครับ ปั้นไม่นานครับแป๊บเดียวครับ
เดี๋ยว
ง่ายมากมาง่ายมาก
มาง่ายมาก
นะครับ
อ่ามีมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับน้องจริง
อ้าวทัด น้องจริงมีอะไรเพิ่มเติมไหมลูก
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว เออ
นะวันนี้น้องจริงกับคุณดาวก็มาร่วมด้วยนะครับ
นะครับผม
อาถัดจากน้องปอแนะนำอีกทีนึงนะครับทิ้งท้ายเชิญเลยจ้ะ
ครับผมก็ชื่อไบรท์นะครับไบรท์ เอ เอฟ เก้า ครับผม
น้องไบรท์
แฟนคลับเยอะมากอ่ะน้องไบร์ทนะครับ
ใช่แล้ว ครับ
อ้าวต่อไปฮะ
สวัสดีค่ะโบสาวิตรีค่ะ
น้องโบ
น้องโบนี่พี่ทันพี่ดูทัน
ครับผม
ถัดจากน้องโบ
สวัสดีครับโซ่ทีแฟนเชียร์ครับ
โซ่
น้องโซ่ครับ
โอ้นี่แฟนคลับโซ่ ฝั่งนี้ทั้งนั้นเลยฮะ ขอเสียงแฟนคลับโซ่หน่อยแล้ว ใช้ได้เลย
ถัดจากน้องโซ่นี่เป็นแชมป์ด้วย
พอแล้วแหมไม่คุณนะ
อีกทีหนึ่งอ่าถัดจากน้องโซ่ไป
ค่ะไอค่ะ เอฟ เก้าค่ะ
เอฟอยู่ฝั่งนู้นเลยแฟนคลับไออยู่ฝั่งนู้นเลย
อยากมีมั่งจังเลยอ่านข่าวแล้วมาชูป้ายแบบนี้ อยากมีมั่งจังอ้าวถัดจากน้องไอซ์ค่ะ
เออ ต่อไปครับ
สวัสดีครับผมปั๊มครับผม
เย้
อ้าวสุดท้าย
มุกนี้ไม่มีไม่รู้ไม่รู้ว่าจะขำกันหรือเปล่านะครับ
ครับครับเดี๋ยวก่อนคุณจะเล่นมุกใช่ไหมฮะ
เล่นมุก
โอเคตั้งใจฟังกันให้ดีนะฮะเชิญครับ
สวัสดีครับพิชจากแรงปรารถนาครับ
เดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะ พี่อ่านข่าวอยู่นะ พี่ว่าพี่ไม่เห็นนะ เดี๋ยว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 ต้องคุยกันหน่อย
ครับผมสวัสดีครับไทยจากทูแฟนเชียครับ
เออ เย้ ของไทยคุณก็มีท่าไม่ใช่เหรอฮะเมื่อกี้
มีมีฮะมี
สักนิดได้ไหมฮะเออเมื่อกี้เขากดไหลย้อนแล้วของคุณอะไรอ่ะ
แบบเสมอจุงเบย
อะไรนะขออีกที
แบบเสมอจุงเบย
แบบเสมอจุงเบย
เสมอนี่ก็คืออากับอาไม่ใช่อากับกิริยา เขาเรียกว่าผู้หญิงที่ชอบใส่สั้นๆอะไรอย่างนี้
อ๋อเสมอเสมอ
เสมอ
เอออะยังไงของคุณยังไง
เออ แบบเสมอจิมเรียกว่าแบบเสมอจิมแบบว่าเธอหิมไม่ได้สมุดปากใส่พอดีเชียวนะแบบพอดีคุณถูใกล้ไปนะผมว่า
คุณถูกใกล้ไปเหรอฮะ
เดี๋ยวโดน
นี่ลูกชายผมอยู่ด้วย
มันจะโดน
เอาสั้นๆพอสั้นๆพอจริงๆนะครับขอบคุณนะครับบ้านเอฟ
โอเคครับ
ครับ
นะครับที่วันนี้ทุกท่านก็กรุณานะให้เวลามาขอเสียงแฟนคลับของทุกคนเลยนะครับ
ครับ
เย้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากลูก
ผมว่านะฮะคนนี้มีสิทธิ์นะฮะเป็นแชมป์คนต่อไปนะฮะพี่จ้อครับอ่ะขอเสียงตบมือกับ เอ เอฟ อีกครั้งหนึ่งให้ไปพักก่อนครับ ไปพักก่อนขอบคุณมากครับขอบคุณ เอ เอฟ ทุกคนเลยนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
หลังจากนี้นะฮะ
ครับผม
น้องทอม
ครับผมเอาไปไหนแล้วครับลูกคุณจะไปไหนครับพี่
ไม่จริง